เฮดังๆค่ะ ราคาข้าวโพดประจำวันที่ 12 พฤษภาคม 65 ราคาล่าสุด ปรับขึ้นทั้งหมด 5 รายการด้วยกัน ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในค่ะ พี่น้องชาวไร่ข้าวโพดทุกท่าน ถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขายให้โทรแจ้งกรมการค้าภายใน 1569 ได้เลย ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยค่ะ ราคาในประเทศจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ค้าท้องถิ่น ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 30% ราคาอยู่ที่8บาท50 สตางค์ถึง8บาท90 สตางค์ต่อกิโลกรัม ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 14.5%ราคาอยู่ที่ 12 บาทถึง 12 บาท 20 สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาโรงงานอาหารสัตว์ความชื้น 14.5%ราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 12 บาท 87 สตางค์ถึง 13 บาท 5 สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาส่งออก FOB เป็นกิโลกรัม ราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 13 บาท 25 สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตัน 382 US ดอลลาร์ต่อตัน ต่อกันที่ราคาซื้อขายล่วงหน้าตลาดชิคาโก เป็นกิโลกรัมราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 10 บาท 95 สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 315.581 US ดอลลาร์ต่อตัน เป็นบูชเซนราคาปรับขึ้นเช่นกันค่ะ อยู่ที่ 802.20 เซนต์ต่อบูชเซนหมายเหตุราคาโรงงานอาหารสัตว์รับซื้อเป็นราคากรุงเทพและปริมณฑล โชคดีร่ำรวยทุกท่านค่ะพี่น้องชาวไร่ข้าวโพดทุกคน คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่องราคาสินค้าเกษตรวันนี้ด้วยจ้า จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้ขอตัวลาไปจ้า บ๊ายบาย